เออเสี่ยว มาฮับกูได้กูฮอดเวียงแล้วได
แล้วมึงอยู่ไสล่ะนี่
ปั๊มน้ำมันอันนั้นนะเสี่ยว อันกาดอกบัวนะ มันเป็นจุ่มๆแหลมๆขึ้นเทิงฮะนะ
ฮะ
แม่นกูอยู่ตัวเดินเนาะบ้านนี่เนาะ อ๋อ
เมียน อ้าวผู้ใดโทรมานี่ ฮัลโหล
เออเสี่ยว มาฮับกูได้กูฮอดเวียงแล้วได
แล้วมึงอยู่ไสล่ะนี่
เขามาจอดให้กูลงปั๊มน้ำมันนี่นะ
ปั๊มน้ำมันอิหยังอยู่แถวใด
กูก็บ่ฮู้นะเสี่ยว
มึงก็อ่านป้ายตัว ตามึงบ่เบิ่งหวะ
กูอ่านบ่ออกนะเสี่ยว มึงก็ฮู้อยู่กูจบปหนึ่งก็ใกล้พุ่นน่ะแลกออกนะ
โอ้ยกูละเมื่อยน้ำเด้เนาะ มึงเบิ่งป้ายดูมึงเบิ่งรูปหางดูมันเป็นป้ายแนวใดน่ะ
อัน ปั๊มน้ำมันอันนั้นนะเสี่ยว อันกาดอกบัวนะ มันเป็นจุ่มๆแหลมๆขึ้นเทิงฮะนะ
ฮะ มาแต่ไสอีกกาดอกบัวนี่น่ะกูก็บ่เคยได้ยินจากเทื่อ
เอากับดอกบัวเด้อเสี่ยวดอกใหญ่ๆสูงๆไปเจออยู่นี่นะ
โอ้ยบ่แม่นปั๊มปตทบ่เนาะ
เออแม่นที่เสี่ยวแม่นแม่นกูกูก็อ่านบ่ออกนะ น่าน่าจะแม่นแหละ
เออเออเออถ้ากูอยู่ละเดี๋ยวกูออกไป โอ้กูละเมื่อยน้ำมูแท้เนาะ
อยากกินน้ำเลยบาด
คือจะเป็นปั๊มปตทแหละกูเบิ่งคักละ เบิ่งแม่นจังไดวะมันเป็นอันปั๊มน้ำมันดอกบัว ຮັລໂຫຼ กูฮอดປ້ຳນ້ຳມັນແລ້ວນີ້ ມຶງຢູ່ໃສນີ້
กูก็อยู่ในปั๊มนี่แหละคือบ่เห็นมึงเสี่ยว
ແລ້ວມຶງຢູ່ບ່ອນໃດຂອງປ້ຳນ້ຳມັນ? ກູຄືບໍ່ເຫັນ ກູກໍຢູ່ປ້ຳນ້ຳມັນນີ້
กูอยู่นี่นะ อัน หานั่นกาแฟกานกแก้วนี่นะ
ແມ່ນຫຍັງຂອງມຶງອີກ กาแฟกานกแก้ว มึงกวนตีนกูตั้งแต่ปั๊มน้ำมันกาดอกบัวพุ่นแล้วเด้เนี่ย
เอา กะนกแก้วเดียวนี่รู้บ่ตัวบักใหญ่เปเจออยู่นี่นะกะนกแก้วสีเหลืองนี่ปีกสีแดงนี่นะ
กูละเมื่อยนะมึงเด้เนาะ เออ ດຽວຖ້າກູຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ດຽວກູຂີ່ລົດຊອກເອົາ ລົດນີ້ກໍໄດ້
โอ้ เออ
ລົດນີ້ກໍໄດ້ ອັນແມ່ນມຶງມາແຕ່ບ້ານໃດ ຜູ້ໃດພາມຶງຮ້ອງຮ້ານກາເຟການົກແກ້ວ ຜູ້ໃດພາມຶງຮ້ອງປ້ຳນ້ຳມັນກາດອກບົວ
กูก็มาแต่ท่าลาดบ้านกูพุ่นแหละ แล้วได้กูก็ว่า กานกแก้วนั่นน่ะมันมีกานกแก้วอยู่หั่นเนาะ แล้วอันอันจุ่มๆก็ดอกบัวก็กาดอกบัวก็แม่นเลยดิเจ๊กูว่าเด้อเด้อ
ເອີ ບັດນີ້ກູຊິບອກມຶງ ໃຫ້ມຶງຈື່ໄວ້ເດີ້ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຮ້ານກາເຟອາເມຊອນ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນປ້ຳນ້ຳມັນ ປຕທ ໃຫ້ມຶງຈື່ໄວ້ ມາວຽງເທື່ອດຽວກໍວຸ່ນວາຍເນາະມຶງນີ້ເນາະ ໄປລຸກເມືອ ມັນເບິ່ງຈັ່ງໃດວະການົກແກ້ວ ມຶງເອົາສະໝອງສ່ວນໃດຄິດວະ ເອົາໄປຂຶ້ນຫຍັງຄັນນັ້ນ ພີ້ລົດເຮົານ່ະ ໂອ້ຍ ບັກຫ່າມຶງເອີຍ.